สีสันของพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะเพจ
ครับ
Facebook FC อนุทินโพสต์ภาพนะคะเป็นภาพที่คุณอนุทินค่ะแล้วก็คุณกวาง ไตรศุลีนะสวมกอดเลยให้กำลังใจกันแล้วก็แสดงความยินดีกันเลยนะคะบอกว่าลูกสาวอีกคนพี่หนูกับน้องกวาง
อื ม
ไตรศุลีไตรสรณกุลบรรยากาศหลังปิดหีบเลือกตั้งอบจศรีสะเกษค่ะเมื่อพี่หนูมาถึงพื้นที่น้องกวางโผเข้ากอดมันคือกอดแห่งความปลื้มปิติเพราะคุณพ่อสามารถรักษาตำแหน่งนายกอบจเอาไว้ได้จากผลงานที่ประจักษ์ในหัวใจประชาชนซึ่งพี่หนูบอกว่าผมเองช่วยกวางไม่ได้เลยด้วยตำแหน่งหน้าที่ด้วยความที่ผมต้องเป็นกลางผมช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้นแต่คุณพ่อและกวางสู้มากกวางทุ่มเทจริงๆผมมองกวางเป็นลูกสาวอีกคนอดเป็นห่วงไม่ได้ผมก็บอกตรงๆว่าผมช่วยไม่ได้นะกวางเข้าใจแต่ผมก็บอกไปว่าให้กวางทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดมาตอนนี้ผมยินดีกับกวางมากๆค่ะ
อืม อืมอันนี้คืออะไรฮะอันนี้มีปี๊บด้วยนะฮะทุกผู้ชม
คืนปี๊บคืนปี๊บนะที่คุณอนุทินบอก
อ๋อเอาเสียงขึ้นหน่อยเอาเสียงขึ้นหน่อยดูบรรยากาศนิดนึงหน่อยนะฮะเออ
ดูบรรยากาศหน่อยสิ ค่ะ
นี่คืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็คือคืนวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผลการเลือกตั้งเสร็จเนี่ยนะฮะ
อืม บอกว่าถ้าแพ้เนี่ยจะเอาปี๊บคลุมหัวไง
สีสันเลยนะฮะนี่
เออไม่ต้องคุมแล้ว
คือคุณอนุทินนะครับหัวหน้าพรรคบอกว่าสำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
นะถ้าเกิดพวกเองเลือกตั้งสู้ศึกแพ้พวกเองเอาปี๊บคลุมหัวเดินเข้าสภาสำหรับใครที่ทำหน้าที่ในสภาใครที่ทำหน้าที่ในนี้เอาปี๊บคลุมหัวไปเลยนี่แรงกดดันก็เลยเกิดขึ้นหนักสู้กันเต็มที่พอชนะแล้วคนที่เคยได้รับปี๊บจากคุณอนุทินก็เอาปี๊บมาคืน
ค่ะ เออ ใช่ เอามาคืนไม่ไม่ใส่ปี๊บค่ะเดินอย่างมั่นใจค่ะนะคะ
นะก็ไปฟังเสียงคุณอนุทินนิดนึงนะ
เออ ค่ะ
บรรยากาศหลังจากที่ รู้ผลชนะเลือกตั้งซึ่งคุณอนุทินนะฮะ ไปเจ้าตัวนี่ไปเลือกตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
นะครับเลือกตั้งเสร็จก็อยู่ที่บุรีรัมย์แต่ทันทีที่ทราบผลก็คือคุณกวางเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่าทราบแล้วก็รีบบึ่งมาเลยว่าคะแนนเราชนะนะลองดูครับ
เออ มามาศรีสะเกษ
ที่ผมมีไม่เก่าหรอกครับนะครับเก่าก็แต่ สมัย อายุยังไม่เยอะแล้วก็เนี่ยใหม่หมดครับไม่มีเก่าฮะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษด้วยด้วยทุกสิ่งที่ผมมีนะครับผมก็ หวั่นๆอยู่ว่าถ้า เลขาผมแพ้แล้วผมจะอยู่มองหน้าคุณพ่อเขาได้ยังไงนะครับความเป็นมทหนึ่งก็ต้องวางตัวเป็นกลางก็ได้แต่ส่งกำลังใจได้แต่ได้แต่สวดมนต์นะครับเพื่อให้ท่านนายกวิชิตชนะแล้วก็วันนี้ท่านก็น่าจะชนะเพราะนั้นผมก็ต้องต้องต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนแล้วก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกผมจะจะทำงานรับใช้ พระคุณครั้งนี้ของพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับที่ที่ให้กับพวกผมนะครับอย่างเต็มที่สุดความสามารถสุดหัวใจ
ครับ
อื
นี่นะครับก็
ม
ด้วยความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราต้องวางตัวเป็นกลาง
ค่ะ
ส่วนเครือข่ายส่วนสมาชิกใครที่ต้องสู้ศึกเลือกตั้งก็ขอให้สู้กันอย่างเต็มที่
ค่ะ
คือพูดง่ายว่าไปก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนในนามพรรคนะฮะก็ถือว่าพรรคภูมิใจไทยนี่ต้องสู้ด้วยลำแข้งจริงๆนะครับแต่ที่สุดก็สามารถที่จะชนะไปได้ลองไปฟังเสียงคุณวิชิตไตรสรณกุลนะครับที่ต้องลงแข่งครั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณลงมาทำให้ในพื้นที่ก็แตกแยกกันพอสมควร
เออ ใช่ค่ะ อืม
แต่เมื่อผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้แล้วคุณวิชิตฝากถึงคุณทักษิณด้วยลองฟังดูนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าครั้งนี้นี่มันอาจจะมีพรรคการเมืองเข้ามายุ่งก็ทำให้คนศรีสะเกษของเรานี่แตกแยกกันพอสมควรนะครับถึงมากเราคิดว่าในส่วนที่เราเข้าไปนี่เราก็จะพยายามรวบรวมกันนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เราอย่าไปแยกเลยเรื่องสีเราศรีสะเกษก็ขอให้มีสีเดียวเถอะคือศรีสะเกษเมื่อจบแล้วก็ขอให้จบเถอะมาช่วยกันทำงานดีกว่านะครับแล้วก็ยินดีที่จะรับฟังไม่ว่าคุณจะสีไหนอะไรนะครับยินดีรับฟังหมดส่วนเรื่องจะไปแบ่งสีกันอีกทีนึงก็เอาไว้เลือกสสเถอะครับเรื่องนี้อย่ามายุ่งเลยครับก็ฝากไปยังคุณทักษิณด้วยก็แล้วกันว่าผมเองก็ตัวเล็กๆอยู่ในพื้นที่นะฮะก็เล่นแต่การเมืองท้องถิ่นมาในชีวิตก็ไม่เคยเห็นสภาไม่เคยเป็นสสอะไรกับเขาหรอก ก็อยากฝากถึงท่านด้วยนะฮะท่านในที่ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะฮะถ้าท่านลงมายิ่งทำให้แตกแยกเพราะต้องมาสู้กับคนท้องถิ่นความแตกแยกก็เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแต่เมื่อมันจบไปแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรนะครับก็ขอว่าปล่อยเถอะปล่อยผมตัวเล็กๆบริหารจังหวัดผมเองเถอะนะครับ
อืม นี่คือคุณวิชิตนะตั้งใจทำงาน
อืม นี่ ชัดเจนนะฮะว่าฝากถึงคุณทักษิณด้วยท่านลงมาคือในพื้นที่มันแตกแยกกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าละเมื่อการเลือกตั้งจบก็จบคนในจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องมาร่วมไม้ร่วมมืออาจจะไม่ใช่สนับสนุนตนหรือคนละฝั่งแต่ถึงเวลาเนี่ยการเมืองท้องถิ่นมันต้องพัฒนาท้องถิ่นมันเป็นเขตใหญ่นายกอบจบริหารทั้งจังหวัดนะครับก็ต้องมาใช้โอกาสนี้จับไม้จับมือกันผลักดันเพื่อพัฒนาไปในโซนในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบก็จะได้พัฒนากันต่อไปส่วนคุณทักษิณลงมามันแตกแยกขอท่านเถอะขอให้ผมทำงานผมตัวเล็กๆนะอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษสภาผมก็ไม่เคยไปคือพูดง่ายๆว่าเขาเลือกตั้งเขาดูแค่ในท้องถิ่นของเขาเองแต่ว่าวันนี้ภาพการเมืองใหญ่ลงมามันก็เลยทำให้พื้นที่ได้รับความแตกแยกนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคนถึงต้องเลือกคนที่ทำงานอยู่ใกล้ชิดไม่ได้ไปอิงกับกระแสของคุณทักษิณมากอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน
ค่ะ ใช่ ค่ะ เออ อืม ใช่ นี่คือที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วก็เก็บตกสีสันหน่อยเนี้ยมีภาพจากเพจ
ครับ
เอฟซี
อืม
อนุทินค่ะ
ครับ
โพสต์ภาพนี้ค่ะ คุณครูใหญ่ไหม
อ๋อ
<laughs> ครูใหญ่เปิดประตูนี่
อ๋อครูใหญ่เปิดประตูให้กับท่านรองอ่า
ให้ท่านรองให้ท่านรองอนุทินค่ะขึ้นรถ น่าจะจากบุรีรัมย์เพื่อจะบึงรถมาศรีสะเกษ
ครับ
นะคะ นี่ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ ก็ติดตามกัน